วันนี้มีเพื่อนใจดีนะครับ ส่งขนมเปี๊ยะมาให้ผมกินนะครับ ผมส่งมาจากลำปางเลยนะฮะร้านเขาอยู่ลำปางครับ ชื่อว่า ชีวาครับผมก็ ฮะ มีคนเล่นมุกครับ นี่ฮะหน้าตา อร่อย
อะไรอ่ะ ซื้อไว้เหรอ ทุกวันเลยนะเราอ่ะ
ก็ว่าจะไม่
AK love me, say it.
Say what?
AK love me. AK love me.
AK love me.
Yeah, you love me a little bit.
Little bit.
Little bit.
หดขา
โอ้คำคออ่อนด้วย โอ้ตัวอ่อน
ได้
ทำไรก็ตรงมุมนะมุมนั้นได้
ไอ้มุมนั้นฉันจองว่ะ ฉันจอง ที่มาจองมุมนะ
ตรงดินเหรอคะ
เออไอ้เหมยลงข้างหลังเก้าอี้ก็ได้นะ
AM
อาจจะปิว เคนเคน
ครับผม
บูอันนั้นแนที่คางโดนอะไรที่คางอ่ะ ปากกาแล้วนะปากกา ปากกานะโอ้โหเอ้ย